สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำซุปไก่ค่ะ หอมๆเลย เราไปหมักไก่ก่อนค่ะ ไก่เป็นน่องๆนะคะ เราเอามาใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวเล็กน้อยค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ เราจะนวดนวดคลึงๆนะคะ หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาโปะเครื่องที่เราจะใส่ในซุปไก่กันค่ะ เราจะใช้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเราจะเอามาหั่นเป็นลูกเต๋าๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้มันฝรั่งที่หนึ่งลูกนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ หั่นออกเป็นลูกเต๋าๆเหมือนกันจ้า แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ไก่พร้อมแล้ว เราเอาไก่ที่เราหมักนะคะ ลงไปในน้ำซุปแบบนี้เลยค่ะ เราจะเบาแก๊สเล็กน้อยนะคะ ให้อยู่ที่ไฟกลางๆจ้า ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเปิดฝามานะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปจ้า ปิดฝาให้มันฝรั่งเขาสุกสักพักนะคะ พอมันฝรั่งเริ่มสุกแล้วเราจะมาปรุงกันนะคะ ใส่เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ผงนัวเล็กน้อยจ้า ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยจ้ะ ตัดด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวอีกเล็กน้อยจ้า หอมๆเลยจ้า ซุปไก่เราเริ่มหอมแล้วนะคะ ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะเปิดไฟอยู่ที่กลางๆนะคะ เพราะว่าเราจะให้เนื้อไก่เขาตึงสวยค่ะ หากเราเปิดไฟแรงไปแล้วไก่เขาจะแตกได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่หอมมะเขือของเราลงไปด้วยเลยค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เติมด้วยผักขึ้นช่ายไปอีกเล็กน้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่คือซุปไก่ร้อนๆของเราค่ะ